เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่อยากสวยสายฝอกันแบบนี้บอกเลยเป๊ะๆปังๆ พร้อมกับรีวิวเครื่องสำอางลิปสติกที่เป็นที่ยอดนิยมมากณปัจจุบันนี้ สีแดงเบอร์ 888 ของ Christian Dior แต่ว่า MadamPam ขาแต่งหน้าแน่นขนาดนี้เนี่ย MadamPam แต่งหน้าอย่างไรไม่ให้เป็นสิว ดังนั้นเดี๋ยวเรามาล้างกันให้ดูเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ล้างได้จริงค่ะ หลายคนคงสงสัยว่าล้างอย่างไรหนึ่งค่ะ ดึงขนตาปลอมออกได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ ใช้ทิชชู่เปียกที่เรามีเนี่ยแหละค่ะ ที่ใช้เช็ดฮีเด็กเนี่ยแหละค่ะ แล้วพอเสร็จหลังจากนั้นใช่ไหมคะทำอย่างไรค่ะ1ปั๊มค่ะ Spelling 4 Honey Cleansing Gel อ่ะอันนี้สูตรลับของ MadamPam นะคะ ถามว่าทำไมจริง ๆ แล้วเนี่ยมันต้องใช้กับน้ำแต่ MadamPam เนี่ยใช้กับทิชชู่เปียกอ่ะแล้วก็เช็ดออกไปก่อนพลางๆค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งขั้นตอน โอ้โห เกลี้ยงมาก เราก็มาใช้ cleansing ค่ะ บีบใส่พับหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็จุ่มน้ำค่ะ แล้วกูลืมตักน้ำมาได้ไงวะเนี่ย และหลังจากนั้นค่ะ ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ กดไปหนึ่งปั๊ม แค่นี้เองค่ะ ใช้ได้เป็นเดือนๆเลยนะคะแล้วก็ถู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 ทำความสะอาดใบหน้าไปค่ะ นี่เคล็ดลับที่หน้าเราแต่งแล้วไม่เป็นสิว เราจะล้างให้ดูครึ่งหนึ่งว่าล้างได้สะอาดหมดจดจริง ๆ เสร็จแล้วจ้า เห็นไหม แค่นี้เองก็ทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ท่านผู้ชมขาแต่ถ้าใครอยากแต่งหน้าลุคนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไป เอาละค่ะสำหรับในวันนี้นะ เราก็จะมาแต่งกันในลุคนี้ค่ะ นี่ดูนะคะ นางแบบของ Christian Dior ซึ่งเราได้ลิปสติกมาแล้วเรียบร้อย <laughs> ในราคา 1,490 บาทเราก็จะมาแต่งกันในลุคนี้นะคะ เป็นลุคแบบว่าฝอๆฝรั่งฝรั่งแต่ก่อนอื่นเนี่ยติดสติกเกอร์ก่อนนะคะหมวยอย่างเราเนี่ยก็ต้องอยากฝอพออยากฝอก็ต้องติดสกอตเทปก่อนนะคะการเป็นสายฝอเนี่ยกับความเป็นหมวยของเราเนี่ยมันหมวยต้วยมากนะคะ เราก็ต้องติดเพื่องัดชั้นตาให้ดูโตดูแบวมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าไม่แบวเนี่ยมันไม่รอดนะคะ คุณแม่ขาแล้วที่สำคัญค่ะ เราต้องใส่คอนแทคเลนส์ด้วย การใส่คอนแทคเลนส์ของเราในวันนี้เนี่ยเราก็จะใส่สีเทานะคะอ่ะเราติดสกอตเทปตา2ชั้นไปก่อนนะคะ1แพ็ค300 บาทค่ะ แต่งหน้าจัดเต็มขนาดนี้เนี่ย MadamPam ใช้อะไร ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาสินค้าราคาเบาๆอยู่นะคะ Spelling ตัวนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์เจลล้างหน้าสูตรน้ำผึ้งผสมวิตามินซีซึ่งทำให้เราเนี่ยล้างหน้าได้สะอาดหมดจดกำจัดฝุ่น PM 2.5 ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เดี๋ยวเราจะมาจัดให้แน่นกัน แล้วเราจะใช้ตัวนี้ได้อย่างไรอย่างประสิทธิภาพประสิทธิผลเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันนะคะ เรามาใช้รองพื้นของ Gino McCray เบอร์ 02 นะคะ เพราะเราแต่งเป็นสายฝอแบบขาวๆซีดๆผีจีนนิดนึง อะไรอย่างนี้นะคะ กว่าจะสวยก็ต้องเป็นผีก่อนนะคะ ถ้าไม่ขาวแสดงว่าคุณยังไม่เป็นผีค่ะอ้าวทาไปก่อนค่ะ <laughs> หลายคนเนี่ยที่มีปัญหาบอกว่า MadamPam คะหนูเนี่ยลงรองพื้นไม่ได้เลยค่ะทาแล้วมันอุดตันรูขุมขนมีทั้งสิวดัดจริตสิวดอกทองสิวตอแหล <laughs> ขึ้นเต็มหมดเลยค่ะ MadamPam ขาเลยไม่ชอบแต่งหน้าถ้าใจรักอะถึงเป็นสิวกูก็จะแต่ง <laughs> ถ้าใครใจไม่รักจริงเนี่ยก็ไม่ต้องแต่งนะคะทาไปเลยค่ะกดให้แน่นไว้ก่อนค่ะแล้วเราลงสีให้ค่อนข้างขาวนิดนึงพอขาวนิดนึงเนี่ยมันจะได้ดูเป็นสายฝอฝรั่งฝรั่งนะคะนี่เดี๋ยวมีเรื่องเล่าเรื่องก่อนจะเกรงคามากและด้วยประสิทธิภาพความแน่นก็ต้องของอาจารย์ปิงปองค่ะเรามาใช้คอนซีลเลอร์สีสว่างนะคะทาไปที่ใต้ตาค่ะเพราะอะไรคะหน้าเราขาวอย่างเดียวไม่พอเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาแบบว่าดู bright ไงเราก็ขอแบบว่าสวยแพงแม่วันนี้อยากสวยแพงแบบว่าเคาน์เตอร์ดีอออะไรอย่างนี้ไงแต่ทั้งหน้าใช้แต่แบบว่า <laughs> ลิปสติก Dior ที่เหลือเนี่ยตามตลาดนัดหมดเลย <laughs> พูดเล่นเดี๋ยวเรามากดกดกดกันนะคะกดไปเลยค่ะอย่างนี้ทำไม MadamPam ถึงผิวยังสวยอยู่ขนาดแต่งหน้าแบบแน่นทุกวันไม่ใช่ว่าเพราะหน้าด้านอย่างเดียวเพราะเราต้องทำความสะอาดหน้าอย่างลึกซึ้งถึงรูทุกรูขุมขน MadamPam เนี่ยแนะนำหลายอันมากมีสินค้าแบรนด์หนึ่งของคนไทยซึ่งชื่อว่าแบรนด์ Spelling Sea Honey Cleansing Gel นี่ตัวนี้เลยค่ะราคา390 บาทซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดได้ค่อนข้างล้ำลึกและราคาค่อนข้างเบาแล้วก็ซื้อภายในวันนี้ค่ะ390 บาทแถมฟรีบอดี้โลชั่นทาตัว ซึ่งเป็นสินค้าของคนไทยแล้วก็ผลิตในเมืองไทยไม่แพงจนเกินงามราคาก็เบาเบาแต่คุณภาพเนี่ยคือดีดีอะไรอย่างนี้อ่ะดูนะคะแต่งหน้าแน่นขนาดนี้ทำไมไม่เป็นสิวเพราะนี่เลยค่ะการล้างหน้าอย่างสะอาดหมดจด Spelling ค่ะ หลายคนเนี่ยมักจะใช้พับแล้วไม่ซักนะคะพับอาจารย์ฟูกเนี่ยสัปดาห์ละครั้งก็ดีนะคะวิธีที่จะใช้แล้วไม่เป็นสิวก็คือห้ามถูอย่างนี้นะคะเพราะการถูอย่างนี้เนี่ยมันคือการดันให้เข้าไปในรูขุมขนแล้วหน้าเราก็จะเป็นสิวง่ายยิ่งขึ้นแล้วหลายคนก็จะเป็นสิวอุดตันสิวตอแหลสิวดอกทองอะไรก็ว่าไปนะคะอ่ะกดไปอย่างนี้ค่ะพับค่ะควรเปลี่ยนค่ะเพราะว่าพับแป้งฝุ่นกับพับรองพื้นเนี่ยพับที่เป็นผ้าเนี่ยที่ MadamPam เอามาขายอยู่เนี่ยอันละ150 บาทเนี่ยซื้อเลยค่ะ <laughs> อันนี้ใช้กับพับแป้งฝุ่นค่ะมันจะได้หน้าไม่เป็นคราบหน้าคุณเนี่ยจะได้ไม่เป็นสิวด้วยแต่ผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดหน้าเนี่ยก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะการที่ทาไปกดๆอย่างนี้เนี่ยมันคือการแต่งหน้าอย่างไรไม่ให้เป็นสิวแต่เวลาล้างก็ต้องใช้ตัวนี้ Spelling ตัวนี้เนี่ยมันช่วยทำให้แบบว่าคลีนได้สะอาดหมดจดมากยิ่งขึ้นเพราะตอนนี้เนี่ยฝุ่น PM 2.5 ค่ะแม่ขาจะบอกว่าอะไร ละเอียดละเอียดกว่าแป้ง <laughs> ฝุ่น PM 2.5 เดี๋ยวเนียนกว่าหน้ากูอีกนะเกาะเข้าไปฝังเข้าไปแล้วยิ่งเวลาแบบว่าช่วงนี้ไงฮิตแบบหน้าเยิ้มๆหน้าสังขยาเงาเงาวาวโอ้ยใส่แมสเข้าไปอีกหน้าก็เป็นสิวกันเข้าไปนะคะมันจะเกิดสิวอุดตันแล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยเกิดสิวได้ง่ายแต่ถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้เนี่ยจะลดอาการเกิดสิวได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าอะไรคะทำความสะอาดได้ล้ำลึกนะคะ เอาละค่ะและต่อจากนั้นนะคะเรามาใช้แปรง6ชิ้น900 บาทหลายคนเนี่ยก็ใช้แล้วประทับใจนะคะเพราะอะไรคะเป็นขนขโมยช้างแมมมอสแท้ วันนี้เนี่ยเราจะมาใช้ของแพงนะคะ อันนี้ของแบรนด์ Guerlain นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราชอบ ใช้เครื่องสำอางแบรนด์เนมค่ะ แต่ล้างหน้าเนี่ยล้างกับของราคาเบาๆก็พอ 290 บางทีเนี่ยเราเดินผ่านเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะฉันควรซื้อไหม ฉันควรซื้อหรือเปล่า เพราะล่าสุดเนี่ยเกิดดราม่าเกิดขึ้น บ้านเราอยู่ใกล้แฟชั่นไอแลนด์แล้วเราจะไปเดินตอแหลที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์แล้วไปที่เคาน์เตอร์ Dior บอกว่าเนี่ยอยากจะมาทำคลิปต้องขออนุญาตต้องทำอะไรไหมหรือว่ามาถ่ายได้เลยอะไรอย่างนี้น้องก็บอกว่าเดี๋ยวติดต่อฝ่ายการตลาดให้ค่ะอีสัตว์แล้วการตลาดก็ไม่ติดต่อมาหากูเลยค่ะตายหาไปแล้วนะคะของ Christian Dior นะคะเดี๋ยวให้คุณวิเซนเซอร์ไว้ดูปากนะคะ Christian Dior ค่ะ อีการตลาดนี่มันร้ายนะคะ คุณขาถึงดิฉันจะเป็นคนชั้นกลาง แต่ดิฉันก็ใช้ของของคุณเพราะอะไรคะ ลูกค้าฉันเนี่ยต้องการของที่ดีมีคุณภาพ ดังนั้นคุณคะ ได้โปรดค่ะ อย่าดูถูกกันด้วยความหยาบคายอย่างนี้นะคะ ด้วยการไม่ติดต่อนะคะ น้องที่เคาน์เตอร์เขาก็บอกว่ามาดาม การตลาดเขาติดต่อไปหรือยัง ลดความตายหาไปแล้วค่ะ <laughs> นะคะ แต่ถ้าล้างหน้าเนี่ยเอาออกไปได้ค่ะ เอา Dior ออกจากหน้าเราได้ด้วยนี่เลยค่ะ Spelling Honey ค่ะ เอาละค่ะ และการที่จะได้หน้าลุคแบบว่า clean clean สะอาดสะอาดและปากแดงได้ขนาดนั้นและสวยขนาดนั้นเนี่ย ต้องดูเงาหน้านางแบบและดูเบ้าหน้ากูด้วย MadamPam คะ shading หน้าไหม้หมดแล้วค่ะ <laughs> เอาเป็นว่าแต่งแล้วสวยคือจบนะคะ อย่าเสือกให้มากนักนะคะอ่ะเรามาใช้นาค่ะ cosmetic ตัวนี้เป็น shading ที่เป็น limited edition <laughs> ซึ่งเราไปซื้อมาตอนนั้นนะคะอ่ะเราใช้เนื้อ matte นะคะที่เป็น shading เนี่ย งัดเบ้าตาไปก่อน ถามว่าเพราะอะไรนางแบบเดี๋ยวเบ้าตาลึกใช่ เราก็ใช้ shading นะคะ ปัดไปเพื่อความ soft ละมุนนะคะ เพราะการที่เราจะ shading แล้วให้มันดูดีเนี่ย เราก็ต้องแบบว่าใช้สีนิดนึงแล้วเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยใช้ option เสริมอื่นๆเนี่ยช่วย shading เนี่ยมันทำให้แบบว่าดูกลมกลืนกับดวงตาแล้วก็ใบหน้ามากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยงัดเบ้างัดบล็อกได้ง่ายขึ้น ตาเราก็จะดูโตหน้าเราก็จะดูมีมิตินะคะ จะดูสวยดูแพงเหมือนกับนางแบบนะคะ นางแบบนะคะตัว10 ล้าน <laughs> แต่ MadamPam เหรอคะ 2,500 ไปได้แล้วค่ะ <laughs> คุณวิทย์เคยจ่ายไหมไม่เคยจ่ายเลยค่ะค่าตัวเนี่ยไปทำงานนะคะ ดิฉันเองก็ใช้คุณวิทย์ขับรถฟรีเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องคอนแทคเลนส์ปกติเนี่ยใครใส่คอนแทคเลนส์ไม่เป็นบ้าง อันนี้ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าอีเจเนี่ยใส่มา2 ปีแล้วค่ะ เพื่อนสาวค่ะ ชื่อเจชิค่ะ ไม่ใช่แม่ชินะ <laughs> เมื่อก่อนชื่อเขาชื่อปุ้ยอ่ะแล้วเรียกว่าเจปุ้ยแล้วกัน แต่ไม่ใช่ปุ้ยช่างผมของเรานะคะ คือฮามากตรงนี้แต่ <laughs> แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มีอยู่วันหนึ่งแต้มหัวคิ้วด้วยนะคะ จะได้ฟุ้งๆ เจ๊เขาประมาณว่าเดินมาแล้วเป็นเดินห้างกันสมัยก่อนเนี่ยประมาณ10 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วก่อนนางจะย้ายไปอยู่เมลเบิร์นก่อนที่จะหนีไปมีผัว นางก็แบบว่าใส่คอนแทคเลนส์ตาสีฟ้า ตาสีเขียว เพราะอะไรมีแต่คนบอกว่านางหน้าเหมือนฝรั่งพอหน้าเหมือนฝรั่งปุ๊บนางก็จะใช้แบบว่าใช้ชีวิตแบบฝรั่ง ดังนั้นนางก็เลยใส่ตาคอนแทคเลนส์เป็นสีเป็นแม่แมวเปอร์เซียตลอดเวลา <laughs> นะคะ เดี๋ยวมองต่อและหลังจากนั้นนะคะ เรามาใช้ดินสอสีน้ำตาลแดงๆนิดนึงนะคะ อันนี้ของ ODBO นะคะถูกๆเบาๆนะคะเอาแต้มไปที่ใต้ตาค่ะ เพื่อสร้างเบ้าตาให้ดูโตมากยิ่งขึ้น และอีเจเนี่ยพอเวลาใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยจะชอบบ่นว่าเคืองตาจังเลยเนี่ยไม่รู้สึกไม่ happy เลยอะใส่ตามาเนี่ยใส่มาทุกวันเลยแล้วตาขุ่นแดงทุกวันกูก็สงสัยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เราก็สงสัยว่าอีเจมึงจะอะไรนักหนาถ้าใส่ไม่สบายตามึงอย่าใส่เลยเจ๊ขาสรุปคืออะไรรู้ไหมคะอีแพมก็เลยหันไปมองใกล้ๆอีเจ๊ก็จะมึนๆหน่อยนะคะ เขียนตาไปอย่างนี้นะคะ ให้เป็นเบ้าตาเพื่อให้ดูเป็น cheekbone เลิศๆนะคะเพราะอะไรคะเพราะนางแบบเขาแต้มเบาๆโอ้โหแล้วดูกูสิ <laughs> เงาหน้าเนี่ยรอดปะไม่รอดนะคะเราก็ต้องแต้มแต่งให้มันดูดีนิดนึงโอ้ยนางแบบก็ไม่แต่งเยอะหรอกสัตว์รู้ดี <laughs> แล้วพอเสร็จปุ๊บอีเจ๊ทำไมรู้ไหมคะนางค่ะก็ชอบหายเข้าไปในห้องน้ำบ่อยมากเราก็สงสัยว่าเจ๊มึงหายไปไหนนักหนากูก็ส่องเข้าไปดูใกล้ๆพอดูเข้าไปในลูกตาเจ๊มึงใส่คอนแทคเลนส์อะกลับด้านตลอดเลยนะ <laughs> คอนแทคเลนส์เนี่ยมันจะเหมือนพลาสติกอะมันจะมีเหมือนกับแก้วหุ้มอยู่อะพลาสติกหุ้มอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นเจลหุ้มอยู่อะมันไม่ใส่มันกลับด้านมันเอาด้านที่สักๆออกมา <laughs> บอกเจ๊ไม่ใช่อันนี้เนี่ยใส่แล้วเหมือนแบบลูกตาผีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วพอเสร็จปุ๊บบอกเจ๊มึงใส่กลับด้านไม่ใช่มันเลยไม่โอเค อีเจ๊ค่ะเดินหน่อยบอกแพมทำไมต้องด่าเจ๊ขนาดนั้นอ่ะพอเสร็จปุ๊บเดินเข้าห้องน้ำค่ะเดี๋ยวนะเจ๊ตาแห้งหยิบขึ้นมานี่ยี่ห้อนี้ค่ะยี่ห้อนี้แล้วขวดใหญ่ size big เขาไม่พกอย่างนี้นะคะก็พกขวดใหญ่ size big แล้วเขาก็เปิดตาออกมาแล้วก็หยอดบอกเจ๊มึงใช้ยาล้างนะอันนั้นคือน้ำยาล้างไม่ใช่น้ำตาเทียม <laughs> อีเจ๊ก็ลาดเข้าไปใหญ่จนกูแบบว่ารู้สึกผิดเลยแบบเอ๊ะกูคุยกับอีเจเขาน้อยไปหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะเราก็มาใช้ shading เนี่ยทาทับไปแล้วก็ blend ค่ะให้แบบว่ามีสีแบบไล่เลี่ยกันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะสีมันก็จะเข้มขึ้นด้วยพู่กันขนมอยช้างแม่มดหลายคนบอกว่าจิกดีมากค่ะแม่ขาสีลดมากค่ะคือดีงามมากค่ะแม่เฮ้ยก็มันดีจริงเราก็จะบอกอย่างนี้นะคะเอาแต้มไปค่ะ อย่างงี้เห็นปะทาแล้วเนี่ยชั้นตาเบ้าลึกขึ้นมาทันทีดูมีเบ้านางแบบดีออเขาชื่ออะไรแล้ววะที่เล่น Black Swan อะติ๊กตอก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 เอ้ยจำชื่อไม่ได้จบข่าว อ่ะตอนนี้เราได้เบ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าปังพอประมาณนะคะ ปังชิบหายไปเลยนะคะเราใช้ bronzer สีทองทาไปที่เปลือกตานิดนึง ให้มีความเงาเงานิดนึงที่เปลือกตานะคะ เหมือนจะเป็นธรรมชาติ เหมือนจะธรรมชาติ แต่จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ธรรมชาติหรอกฟาดหนักขนาดนี้นะคะ อ่ะดู ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไรคะ ไม่สวย <laughs> กระเทยชอบบัญญัติกันนะคะ ก็จะเป็น feel แบบ glow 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 มากค่ะ ตอนนี้เนี่ยดีได้รู้สึกเหมือนโมนาลิซามากเลยค่ะ เดี๋ยวกูต้องจัดสักทีแหละลุคนี้อ่ะแต่งไปค่ะ แล้วเราจะบอกว่าการที่แต่งหน้ากับเครื่องสำอางแบรนด์เนมเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะสวยหมดทุกคนนะคะ มอไซค์มากันอีก ดี ดีค่ะมากันอีกค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ แตะไปอันนี้ของ MTI นะคะ ของราคาเบาๆนิดนึงเราก็จะแต้มไปอย่างงี้ที่หางตาเพื่อที่ว่าจะให้มีความจิกนิดนึงเพราะว่านางแบบฝรั่งเนี่ยเขาทุนมาเยอะแต่กูเนี่ยทุนมาน้อยนะคะ คุณขาบางคนเนี่ยก็แบบว่าอยากสวยแพงแต่งไม่เห็นแพงเลยอะไรอย่างนี้ ให้เกียรติเครื่องสำอางกูด้วย หมดหนี้ก็เกือบแสน <laughs> เป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ยังไม่จ่ายเกือบแสน <laughs> อย่าใจร้ายกันมากนักนะคะดูเห็นไหมโมนาลิซามากเลยเพราะอะไรไม่มีคิ้ว และหลังจากนั้นเนี่ยหลายคนก็บอกว่ามีปัญหาว่าล้างยากนะคะ กับอายไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเขียนอายไลเนอร์ไปเลยค่ะฉ่ำๆค่ะ เราจะบอกว่าวิธีนะคะ ที่จะล้างเมคอัพให้สะอาดเราจะต้องใช้ทิชชู่เปียกก็ได้นะ แพมจะไม่ใช้อ้าวเลอะเลย แพมจะไม่ใช้ สำลีนะคะ ซึ่งสำลีเนี่ยมันก็จะนิ่มแหละ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราใช้ทิชชู่เปียกอย่างเงี้ย แล้วเอา oil เนี่ยหรือว่าผลิตภัณฑ์ล้างหน้าเนี่ยแปะไว้แล้วก็ลูบออกเป็น cleansing มันจะช่วยได้เยอะกว่านะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันจริงนะเรื่องนี้เนี่ยมันช่วยได้นะคะ มันทำให้ตาเราเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์นี่เลยค่ะ Spelling Honey นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากยิ่งขึ้นกับผิวหนังของเรานะคะ และที่สำคัญค่ะความแก่ก่อนวัยเนี่ยก็จะไม่มาเยือนเราเด็ดขาด เพราะอะไรคะ เพราะ Spelling ช่วยทำความสะอาดบนใบหน้าทำให้หน้าเราเนี่ยไม่เหี่ยวแล้วก็ไม่แก่ก่อนวัยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยมีตาอยู่ข้างเดียวกูก็มั่นใจเหลือเกินนะคะ และต่อจากนั้นนะคะนะน้องนะเราก็มาใช้ <laughs> E2D กันนิดนึง ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยสีเขาสวยเป็นสีชมพูอ่อนๆหวานๆนะจ๊ะน้องนะทาไปค่ะที่เปลือกตาให้มันเงาๆนิดนึง อะไรอย่างนี้จะดูแบบว่าเป็นสาวที่สุขภาพดีนึกออกแล้วนาตาลีพอร์ตแมนเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Dior นะคะเราก็ทาไปค่ะ แต่งยังไงให้เหมือนนาตาลีพอร์ตแมนกูได้แต่สิวตรงเนี้ยเม็ดหนึ่ง ไฝเม็ดหนึ่งนาตาลีพอร์ตแมนเขาจะแบบว่ามีไฝเป็นเอกลักษณ์นะคะแบบตรงเนี้ยนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้ไงแต่ถามว่าสวยเหมือนเขาไหมไม่สวยนะคะแต่สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือว่ามีหลายคนเนี่ยบอกว่า MadamPam คะหนูไม่กล้าแต่งหน้าเลยค่ะหนูเขินมากค่ะในการแต่งหน้าเนี่ยหนูรู้สึกว่าการแต่งหน้าเนี่ยจะโดนล้อตลอดเลยค่ะไม่เห็นสวยเลยไม่เห็นแพงเลยไม่ดูดีเลยเนี่ยทั้งที่หนูเนี่ยพยายามเก็บตังค์ซื้อเครื่องสำอางแพงๆเครื่องสำอางดีๆคนที่บูลลี่เราถ้ามันบูลลี่มาอีสัตว์บูลลี่กลับแล้วหน้าอย่างมึงเนี่ยเท่าเนี่ยกูยังไม่ทักเลยอีสัตว์น่ะทักไปเลยค่ะทุกคนค่ะพี่คะผัวพี่เมียเมียน้อยอ่ะหนูยังไม่เสือกเลยนะคะพี่อย่าเสือกเรื่องหนูเลยค่ะแค่หนูใช้เครื่องสำอางราคาถูกเนี่ยแพมอยากจะบอกให้ทุกคนคิดตามนะสวยไม่สวยในอีกเรื่องสวยมากสวยน้อยแต่อย่าเอามาเปรียบเทียบคุณต้องมานึกดูว่า MadamPam สวยไหมคุณบอกว่าสวยเพราะอะไรคุณเห็นเนื้อในคุณตามมากี่ปีแล้วกี่ชาติก็ไม่รู้คุณมองเห็นความสวยจากภายในของแพมแล้วว่าแพมอ่ะมาสอนทุกคนให้ทุกคนได้สวยแต่เนื้อในจริงๆแล้วอ่ะแพมอยากจะบอกว่าเครื่องสำอางอ่ะมันช่วยทำให้เราดูดีขึ้นใช่ไหมคะนี่คือคอนเซ็ปต์ของเครื่องสำอางไม่ว่าจะถูกไม่ว่าจะแพงต้องสวยขึ้นผู้ผลิตคนคิดค้นมาคือทำให้สวยขึ้นทำให้ดูมีโลกมีสีสันสดใสทำนู่นทำนี่ให้มันดีขึ้นดังนั้นทุกคนขาต้องมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะและพวกที่ด่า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 อย่างเดียวเนี่ยแล้วไม่ทำหาอะไรเลยเนี่ยกรุณาส่องกระจกตักน้ำใส่กะโหลกและชะโงกดูเงาดูบ้างก็ได้ก่อนที่จะด่าคนอื่นนะชีวิตตัวเองดีมากขึ้นหรือยังคุณทำประโยชน์ให้กับโลกนี้บ้างได้หรือยังนะคะส่วนอย่างอื่นเนี่ยดิฉันขอบอกไว้เลยว่าดิฉันเนี่ยเป็นประโยชน์กับสัตว์โลกที่ไม่สวยทุกตัวค่ะ คนที่ดูอยู่เนี่ยคือคนสวยนะคะเพราะเราจะสวยไปด้วยกันค่ะเราแต่งไปอย่างนี้แต่งหน้าได้แบบเดียวเหรอคะเขาไม่ได้มาดูมึงค่ะเขามาดูผัวมึงอ่ะกูได้ยินแล้วนะคะเอาเป็นว่าเอาเวลาเนี่ยไปเก็บขยะนะคะช่วยค่ะช่วยโลกนิดนึงนะคะไปแยกขยะที่มึงแดกข้าวก่อนก็ได้นะคะ <laughs> คิดค่ะคิดค่ะใช้สมองนิดนึงก่อนด่าชาวบ้านเขานะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยตระหนักนะคะแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของ MadamPam บ้างว่า MadamPam เองก็รู้สึกเพราะว่าเราผ่านจุดนั้นมาก่อนจุดนี้มาก่อนจุดที่แย่ๆที่เราไม่อยากจะจำก็มีเยอะเมื่อก่อนเนี่ยแพมอยากเป็นครูแต่ตอนนี้เนี่ยแพมได้มาเป็นครูสมใจนึกแล้วด้วยการมาเป็นครูสอนแต่งหน้าบน YouTube ให้ความรู้กันฟรีๆโดยที่ไม่คิดเงินคุณสักบาทแค่คุณแวะมาดูแพมก็รู้สึกดีใจแล้วดังนั้นนะคะความสวยเนี่ยแพมส่งต่อให้คุณได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ผิวสวยนี่เลยค่ะ Spelling ค่ะกำจัดสิวกำจัดฝุ่นบนใบหน้าได้แต่งหน้าได้อย่างมั่นใจและไม่เป็นสิวในราคาเบาๆคนที่ด่าเนี่ยทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองด้วยดูแลพ่อแม่ด้วยดูแลทุกคนคนรอบข้างให้ดีเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะมึงไปแยกขยะที่มึงแดกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> ซื้อที่ทาตาหมดแล้วนะคะ ดินสอก็ใช้อะไรล่ะคะ <laughs> ใช้ดินสออันละ50 บาท ใช้สิทธิ์คนละครึ่งหักครึ่งหนึ่ง <laughs> แบ่งกับแม่ค้า 50 บาทนะคะ เหลืออันละ25 บาทก็ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ แม่ค้าบอกสแกนทันไหม ไม่ทัน OTP ขึ้นไหม ไม่ขึ้น แต่ถามว่าคนละครึ่งได้ไหม ได้แม่ค้าหักครึ่งเลยค่ะ <laughs> ดินสอนะคะ ก็เอาสีดำค่ะทาไปตรงที่แหว่งๆไปก่อนนะคะ แล้วเขียนให้สูงนิดนึง เพราะว่าอะไรคะกะโหลกฝรั่งเนี่ยเขาสวย แต่กะโหลกไทยๆเบ้าๆอย่างเราเนี่ยไม่ใช่ไม่สวย กูก็สวยตามยถากรรมของกูผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยเบ้าทุนมาไม่เหมือนกัน ทุนการสร้างเนี่ยแตกต่างกันมาก บางคนเนี่ยอาจจะถึงโบท็อกบางคนอาจจะถึงเกาหลี หรือบางคนอาจจะไม่ถึงไหนเลยนะคะ แต่ทุกคนคะจงภูมิใจว่าถ้าเรามีผัวได้คือสวยดังนั้นเราจะมาอัปเดตชีวิตอีเจชิ เจชิคืออะไรรู้ไหมคะ ตั้งแต่ใส่คอนแทคเลนส์ถูกด้าน อีเจ๊ค่ะมีผัวเลย ไปอยู่เมืองนอกปุ๊บเนี่ยไปแล้วแบบโอ้ยมึงไปถึงนู่นแล้วมึงยังไม่ได้อีกอีนี่ไม่คุ้มเลยไม่ถึงเลยโดยอีแพมดาโทรคุยกันโดนด่าค่ะโดยอีแพมดาค่ะไม่ถึงนะมึงไม่ถึงนะคะ สรุปค่ะ นางก็ถึงแล้วจริงๆนะคะ ได้มิสเตอร์อนาคอนดา <laughs> ซึ่งเราเรียกสามีนางเราก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษไง เราไม่เรียกชื่อจริง เราเรียกมิสเตอร์อนาคอนดา <laughs> ทำให้เขาเป็นที่ถูกใจมากนะคะท่านผู้ชมขาถ้าเจอฝรั่งคนไหนนะคะ ที่เราคิดว่าเราสนิทค่ะเรียกไปเลยค่ะมิสเตอร์อนาคอนดาแล้วเขาจะรู้สึกดีนะคะมิสเตอร์อนาคอนดา <laughs> เขาก็นั่งขำอยู่อะไรอย่างนี้ไงแล้วชีวิตก็ดีขึ้นแล้วชีวิตนี้เนี่ยอีเจเนี่ยก็ได้ใส่คอนแทคเลนส์ถูกทางเพราะใครเพราะ MadamPam ค่ะ <laughs> รักเพื่อนให้ถูกทางนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยมีรายการรักลูกให้ถูกทาง อันนี้รักเพื่อนให้ถูกทางค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนใส่คอนแทคเลนส์กลับด้านค่ะ มึงเตือนเขาด้วย <laughs> แล้วท่านผู้ชมท่านไหนที่บอกว่า MadamPam คะพี่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วรู้สึกเคืองค่ะระคายเคืองมาก พี่คะไปดูก่อนนะคะว่า <laughs> พี่ใส่กลับด้านหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ แล้วนาตาลีพอร์ตแมนคิ้วดอกใช่แล้วดูคิ้วกูสิ <laughs> หลอมแหลม ตอนนี้เราเขียนคิ้วฉ่ำๆไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาใช้คริสเตียนดีออกต่อนะคะ ซึ่งเป็นสีส้มอมผู้ชายนะคะ ปัดไปที่พวงแก้มค่ะ ปัดไปก่อนค่ะ เดี๋ยวอ่อนเองนะคะ ให้ดูแบบว่ามีสีสันนิดนึง เพราะว่าอะไรคะ บางทีเนี่ยหน้าขาวซีดก็ไม่ได้หมายความว่าสวยเสมอไปนะคะ เราต้องมีสีสันนิดนึงทำให้หน้าเราเนี่ยดูมีมิตินะคะดู ดีงามนะคะดีออทำให้หน้าเราสวยได้จะศิวนาหรือว่าเครื่องสำอางตลาดนั้นก็ช่วยให้เราได้สวยได้เช่นเดียวกัน แต่กรุณาใช้ให้ถูกวิธีนะคะ เอาละค่ะและในที่สุดก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย ซึ่งตั้งแต่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบ <laughs> ทุกคนบอกว่ากูอยากดูรีวิวลิปสติกอันละ 1,500 นะคะ 1,490 เราซื้อมาทั้งหมด 4 แท่งเราจะมาลอง test ให้ดูนะคะ เบอร์ 760เดี๋ยวจำไม่ได้อีนางแบบเนี่ยทาสีอะไรนะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นสีของฟ้านปิงปิงที่ทาเดินพรมแดงเราไปชอบสีแดงเป็นพิเศษนะคะดูสีนี้นะคะ สวยอยู่นะคะ สวยค่ะแม่นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือสีส้มที่เพิ่งออกใหม่เบอร์ 888เป็นสีส้มๆแดงๆฉ่ำมากแม่ และอันนี้คือสีนูดที่เพิ่งออกใหม่เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าทาสีนูดได้เป็นโมนาลิซาเลยอ่ะโอ้ยอันนี้กำมะหยี่มากจ้ะแม่เนื้อกำมะหยี่จ้า แดงนะจ๊ะแดงเหมือนกันนะคะ สีอ่อนๆค่ะ ลูกค้าบอกขอสีอ่อนๆนะคะ ก็จะเป็นแดงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้สีเบอร์เบอร์ 888 999 เราใช้ 888 ดีกว่านะคะ 888 แตดดำปี MadamPam คะที่เขาไม่ให้รีวิวเพราะอย่างนี้นี่แหละค่ะ โอ้ยสีสวยมากนาตาลีพอร์ตแมนต้องยอมกูนะเราใช้ดินสอเขียนขอบปากนะคะ เขียนขอบปากไว้ก่อนนะคะ วันนี้เราใช้ของแม็กนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยไม่ทาขอบปากก่อนเนี่ยรู้สึกว่าปากห้อยเกินไปนะคะ ทาเยอะเกิน อ๋อเดี๋ยวเราจะบอกว่าอันนี้ลืมไปว่าแฟนคลับซื้อมาให้นะคะ ลืมไปแล้วนะคะ ชื่อพี่อะไรแล้วล่ะ พี่ <laughs> เขาชื่อในเฟซไม่รู้อย่าพูดเยอะ <laughs> เขาซื้อมาให้จำชื่อไม่ได้ละหายไปเลยนะคะ ตอนนี้เรามาทาลิปสติกเบอร์ 888 นะคะ ชื่อสีว่า 888 แตดดำปี Strong Red นะคะ ชื่อสีว่า Strong Red บิดออกมานะคะ มันจะเป็นสีส้มๆแดงๆระเรื่อระเรื่อ เวลาทานะคะ คุณลูกค้าห้ามเลียปากนะคะ โอ้ยสวยมากแม่ นี่ทาให้เตออากเลยเนี่ย โอ้ยจึ้งจึ้งอยู่ นาตาลีพอร์ตแมนต้องยอมจ้ะ และหลังจากนั้นนะคะ เพื่อให้ไม่ให้หน้าวอกนะคะ <laughs> เราก็จะใช้ไฮไลท์เป็นสีทองทองน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง ไม่เอาเงามากนะคะนี่ของนามเดิม การแต่งหน้าอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เราดูสวยได้ขี้เหร่ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าเลือกใช้กันให้เป็นละกันนะคะ หลายคนก็จะมักจะมีปัญหากับการแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าอย่างไรให้ดูมี taste ดูมีคลาสมันแล้วแต่คนมองค่ะลูกเอ้ยคนที่ด่าเนี่ยมันก็มีอยู่เยอะแหละบางทีมันก็ด่าเพราะอิจฉาว่าเรามีผัวหล่อกว่า หรือว่ามีผัวดีกว่า หรือมีผัวรวยกว่านะคะ ซึ่งมันหาไม่ได้ <laughs> แต่ปากสีนี้สวยนะเบอร์ 888 นะคะ แต่ถ้าอยากล้างให้สะอาดจริงๆนะคะ สิ่งสกปรกบนใบหน้าจะหายอย่างแน่นอนค่ะ นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ Spelling Honey ค่ะและต่อจากนั้นนะคะ เรามาใช้ของถูกและดีที่มีอยู่จริงบนโลกนี้นั่นก็คือ Hair Shadow 1 ชิ้น 300 บาท ที่ MadamPam ขายนะคะเรามาเปิดท้ายแล้วก็ขยี้ขยี้ไปค่ะ ถ้าเกิดมันเหลือขอบๆแล้วนะบี้ให้เละไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยมาแต้มนะคะ แต้มไปก่อนค่ะ เดี๋ยวหัวก็เล็กเองนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะบอกว่าแพมรู้สึกดีมาก แล้วก็รู้สึกโอเคมากที่แบบแฟนคลับเนี่ยให้กำลังใจมาตลอดเวลานะคะ เจอที่ไหนเนี่ยบางทีเนี่ยเดินผ่านดูบันไดเลื่อนกรี๊ด กูคิดว่าบันไดเลื่อนหนีบันไดเอ้ยบันไดเลื่อนหนีตีน <laughs> เปล่าก็ตกใจก็เจอ MadamPam แม้ใส่แมสเขาก็จำได้นะคะ เรื่องจากอะไรคะ ความตอแหลลงตับมันทะลุออกมานอกแมสนะคะ ทุกคนค่ะเราเลยเข้าใจตรงนี้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครเจอ MadamPam เนี่ยก็ทักได้พูดคุยได้ ขอถ่ายรูปได้แล้วไม่หยิ่งเหมือนดาราบางคนนะคะ <laughs> แต่ถ้าใครอยากซื้อของก็สั่งได้นะคะ1ชิ้น300 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะล้างหน้าสะอาดก็นี่เลยค่ะ ราคา390 บาท ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ จัดไปเลยค่ะ ตอนนี้โปรซื้อ1แถม1นี่เลยค่ะ เอาละค่ะ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคเก๋ๆหวานๆแบบว่าสาวๆ แบบว่าต้องเซ็กซี่นิดหนึ่งอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ สวยนะจ๊ะน้อง เอาเป็นว่าหน้าจัดขนาดนี้จะล้างอย่างไรให้เกลี้ยงไม่เป็นสิวนะคะ บอกไว้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ Spelling C Honey Cleansing Gel บอกไว้เลยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีงามพระราม 8 ซึ่งเป็นของแบรนด์คนไทยที่ทำให้คุณเนี่ยหน้าสะอาดใสนะคะ บอกไว้เลยของนี้ดีจริง MadamPam ใช้คุณก็ต้องใช้ได้นะคะ มาดามเป็นฝรั่งได้ คุณก็ต้องเป็นฝรั่งได้ เครื่องสำอางมีมนต์ขลังทำให้เราสวยได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณก็สวยได้ถ้าดู MadamPam ความสวยที่ MadamPam ส่งต่อให้คุณถึงบ้านค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บอกไว้เลยนะคะ มีขายแค่ออนไลน์อย่างเดียวค่ะ ตามกันไปซื้อค่ะ เดี๋ยวมาดามทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ จุ๊บๆ